บัดนี้วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน เป็นวัน เป็นครั้งที่ สี่สิบสี่ ที่ข้าพเจ้านายนรภัทร จิตบรรจง ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปะรินิพพุโต คุเณหิ ทะละมาโน ทานิ ปารมิหิ จะทิสสติ ยาวะชีวัง อะหังพุทธัง ธัมมัง สังฆัง สะระณังคะโต ปูเชมิ รัตนะตะยัง ธัมมัง จารามิ โสทินา สะมันตา จักกะวาเลสุ อัคราคัจฉันตุ เทวตา สัทธัมมัง มุนิราชัสสะ สุนันตุ สักขะโมกขะทัง สักเค กาเมจะรูเป คิริสิขะระตะเต จันตะลิกเข วิมาเน ทีเประเถจะคาเม ตะลุวะนะคะหะเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมา จายันตุเทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ทิฏฐันทันตา สันทิเกยัง มุนิวา มุนิวะระวะจะนัง สาธะโวเม สุนันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา พุทธังนะเมรัตนะภูตสรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนะภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนะภูตสุสีลทิติ เอตังนะเมติรัตนัง รัตนตยวหังสัมมาสโมสลิตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยญายุตตะคุณโยควสัพปวัตตังอสุมิตยามหิปิตเถวะยถาทิทันเตเอกังวินาตทิตะเลสัมมสัมภเว นะโลเกกะทาจิจะจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีรยาวิสยัง อธิทุทะสถังวิญญูหิปันทิตะชเนหิ วิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิ กทันจุภลพนิยังเกสัญจิสุทุวิธิตังพุณ กายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสสตัง มนสิสุทธสัพพสาธฐานัง ปุญญธิ กานะ มะสมุตตะ มะปุณณภูมังทุขาปมุจจนะ มุขะสรนังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานัสสะชิกิริยา ยุปนิสยถังสัมมากิเล สัมมาลโสธนสิทธิยาจะสาตุหิ อัฏฐกุสเล อุปเสวนียังปานิหิจาปิสรนัง ขมะนียะเมวะตัสมาทิตะหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ รัตติงทิวังคณเนสุนัมัสสมานาปูเช มะจาปิสสตังสุปสานจิตตาตถานุปาริ จริยาสถารตาจะปุญเยนะตถาสุกะ เตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะ จะสทาปิสุวัติหนตุโยเจทะธัมมวินยามหิ ปมาณภูโตโลกุตลาภิสัมมโยนิยะโตสุโพชังตัสโสปนิสยะ จยายะอายัมปิโหนตุวัตถุตะเยปริจิตโตสุปสาทกาโร โยจักขุมาโมมหลาปกันโถสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลัสสปาสาวินิโมจยันโต ปาเปสิเมขังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิลสานามามิโลกัสสะทานาทันจะวินายะ กันจะตันเตชะสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาศเมนตุ ธัมโมทะโชโยวิยะตัสสะสถุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธรรมทลัสสะทาลีสาตาหะโว สาตา วะโหสันติกโลสุจินโนธัมมังวรันตังศิลสานามามิ โมหะปัทลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชะสิทธิโหนตุ สัพพันตรายาจะวินาศเมนตุสัทธรรมเสนาสุขตานุโค โคโยโลกัสสะปาปูปากิเลสเชตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรนติสังฆังวรันตังศิลสานามามิ พุทธานุพุทธัง สมศิรทิฏฐิงตันเตชะสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาศเมนตุ นะโมอะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆัสสะปิ วิสุทธศีลสิทธิโนนะโมโอมาตายารัตสสะรัตนตยสะสาธุกังนะโมโอมะกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยสสปิ นะโมกาลปภาเวนะวิคาฉันตุอุปัทวานะโมกาลานุภาเวนะ สุวัตถิโหนตุสัพพทานะโมกาลสะเตเชนะ วิธิมหิโหมิเตชวา เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหา วะเน มะหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จะ โลกะธาตุหิ เทวะตา เยภุเยนะ สันนิปะติตา โหนติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อัตถโข จะตุนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตทะโหสิ อะยังโข ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มะหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จะ โลกะธาตุหิ เทวะตา เยภุเยนะ สันนิปะติตา โหนติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนุนะ มะยัมปิ เยนะ ภะคะวา เตนุปะสังกะเมยยามะ อุปะสังกะมิตวา ภะคะวะโต สันติเก ปัจเจกคาถาภาเสยยามาติ อัตโขตาเทวตา เสยยถาปินามะ ภะละวาปุริโสสัมมัชชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวา พาหังสัมมิชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภะคะวะโตปุระโต ปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภะคะวันตัง อภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภะคะวะโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวะปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมัง ธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภะคะวะโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิตตะภิกขโวสมา ทหังสุจิตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคะ เหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติอัตโขอปราเทวตา ภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวา ขีลังเชตวาปะลีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจะลันติสุทาวิมลา จักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตา ภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตา เสนเตคะ มิสันติอปายะภูมิง ปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเว ทัสสสุจโลกธาตุสุทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุง อตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมภิภควันตานัง เอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตาละหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตาละหิ อาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิจิตยิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกัง มนสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขูภควโตปัจจโสสุงภควาเอตัทโวจะ สิโลกะมะนุสกัสสามิ ยัตถะภุมมา ตะทัสสิตา เยสิตา คิริขะพะลัง ปะหิตัตตา สะมาหิตา ปุถุสีหาวะสัลลีนา โลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสา สุทธาวิปัสสันนะมะนาวิลา ภิญโญ ปัญจะสะเต ยะตวา วะเน กาปิละวัฏฐะเว ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวะกายา ภิกขันตา เตวิชานาถะ ภิกขะโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะ สาสะนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อะมะนุสสานะทัสสะนัง อัปเปเก สะตะมัตถะขุง สะหัสสัง อัฏฐะสัตตะริง สะตัง เอเก สะหัสสานัง อะมะนุสสานะมัตถะสุง อัปเปเกนันตะมัตถะขุง ทิสาปะภาปุผา อะหุง ตัญจะ สัพพัง อภิญญายะ วะวักขิตวานะจักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวะกายา ภิกขันตา เตวิชานาถะ ภิกขะโว เยโวหัง กิตตยิสสามิ คิลาหิ อนุปุพพโส สัตตะสหัสสาวะ ยักขา ภุมมา กาปิละวัฏฐะวา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา ภิกามุ ภิกขุนัง สามิติวะนัง ชะสหัสสาเหมะวะตา ยักขานานันตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา ภิกามุ ภิกขุนัง สามิติวะนัง สาตาคิลา ติสหัสสา ยักขา นานันตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา ภิกามุ ภิกขุนัง สามิติวะนัง อิจเจเตโสฬสสหัสสา ยักขานานันตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา ภิกามุ ภิกขุนัง สามิติวะนัง เวสามิตา ปัญจสตา ยักขานานันตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา ภิกามุ ภิกขุนัง สามิติวะนัง กุมภิโร ราชคหิโก เวปุลลัสสะนิเวสนัง ภิญโญนัง สัตตสหัสสัง ยักขานัง ปะยิรุปัสสาสติ กุมภิโร ราชคหิโก โสปาคะ สามิติวะนัง ปุริมันจะทิสังราชา ทัตตะรัตโถปัสสาสติ คันตัพพานัง อธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะคะโว อินทนามามหาพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา ภิกามุ ภิกขุนัง สามิติวะนัง ทักขิณันจะทิสังราชา วิรุฬโห ตัปปัสสาสติ กุมภัณฑานัง อธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะคะโว อินทนามามหาพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา ภิกามุ ภิกขุนัง สามิติวะนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชา วิรูปักโข ปัสสาสติ นาคานัง อธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะคะโว อินทนามามหาพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา ภิกามุ ภิกขุนัง สามิติวะนัง อุตตรัญจะทิสังราชา กุเวโร ตัปปัสสาสติ ยักขานัง อธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะคะโว อินทนามามหาพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา ภิกามุ ภิกขุนัง สามิติวะนัง ปุริมาทิสัง ทัตตะรัตโถ ทักขิเนนะ วิรุหโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตรังทิสัง จัตตาโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสาทัทธัลละ มานาอัฏฐังสุ วะเน กปิลวัฏฐเว เตสังมายาวิโนทาสา อาคูวัญจนิกาสทา มายากุเวนถุ เวเตนถุ วิภูจะวิภูโต สหจันทโน กามเสโถจะกินุมันทุนิมันทุจะปนาโท โอปะมัญโยจะเทวสุโต จะมาตลิจิตเสโนจะคันตโพนะโลราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะทิมพลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันตพาสหราชุภิโมทมานา อภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังอัฏฐาคูนาสภานาคาเวสาลา สหตชกา กัมพลสตลาอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทัตตลถาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปาคะสามิติวนังเยนาคราเช สหสาหรันติทิพาทิชาปะขิวิสุทธจักขูเวหายสาเต วนาปัชชะปัตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตถา นาคราชานามาสิสุปันนโต เขมมะกาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปหยันตา นาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธังชิตา วชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภารโต วาสวันเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุรานาคเวคสา เวปจิติสุจิติจะ ปหาราโทนะมุจีสหสตัญจะ ภริปุตตานังสัพเพเวโรจนาวกาสันนหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปาคะมุง สามโยธานิพันธันเตภิกขุนังสามิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะ ยัสสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวา ยัสสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสามิติงวนัง เวนทุนจะเทวาสาลีจะอสมาจะทุเวยมา จันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตา นักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทวราหกา วสูนังวาสโวเสโถสโกปาคาปุรินโท ทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสามิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวา ชลมคิสิขาเลวะอริทกาจะโลชาจะภูมาภุพานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกา สุเลยรุจิลาอาคูอาคู วาสวเนสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสามิติวนัง สมานา มหาสมนามนุสามนุสตุมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อัฏฐาคูหรโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวา ยัสสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสามิติวนัง สุกากลุมหาอรุณา อาคูเวคณสาสหโอทาตะไคหาปาโมขวาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหรคชามิสกาจะยัสสสิโน Thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā ca lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi pāṇinā, talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ.
ขันตี จะ โส วัจจะสตา สะมะณานัญจะ ทัสสะนัง กาเลนะ ธัมมะสากัจฉา เอตัมมังคะละมุตตะมัง ตะโป จะ พะมะจะริยัญจะ อะริยะสัจจานะทัสสะนัง นิพพานะสัจฉิกิริยาจะ เอตัมมังคะละมุตตะมัง พุทธัสสะโลกะธัมเมหิ จิตตัง ยัสสะ นะกัมปะติ อโสกัง วิระชัง เขมัง เอตัมมังคะละมุตตะมัง เอตาทิสานิ กัตวานะ สัพพัตถะปะ สัพพัตถะ มะปะราชิตา สัพพัทธาโสถิ คัจฉันติ ตันเตสังมังคะละมุตตะมันติ ยังกิจจิวิตตัง อิทะวา หุรังวา สักเคสุวา ยัง รัตนัง ปะณีตัง นะโน สะมัง อัตถิตถาคะเตนะ อิตัมปิ พุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหนตุ ขะยัง วิราคัง อมะตัง ปะณีตัง ยะทัชฌะคา สักยะมุนี สะมาหิโต นะเตนะ ธัมเมนะ สะมัตถิกิญจิ อิตัมปิ ธัมเม รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหนตุ ยัมพุทธเสฏโฐ ปะริวัณณะยีสุจิง สะมาธิมานันตะริกัญญะมาหุ สะมาธินา เตนะ สะโม นะ วิชชะติ อิตัมปิ ธัมเม รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหนตุ เย บุคคะลา อัฏฐะสะตัง ปะสัฏฐา จัตตาริ เอตานิ ยุคานิ โหนติ เต ทักขิเณยยา สุคะตัสสะ สาวะกา เอเตสุ ทินนานิ มะหะพะลานิ อิตัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหนตุ เย สุปปะยุตตา มะนะสา ทัพเหนะ มิกามิโน โคตะมะนะสา ชะนัมหิ เต ปะฏิปะตา อะมะตัง วิไคหะ ลัทธามุทา นิพพุติง ภุชฌะมานา อิตัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหนตุ ขีณัง ปุราณัง นะวัง นัตถิสัมภะวัง วิรัตตะจิตายะติเก ภะวัสมิง เต ขิณะพีชา อะวิรุฬหิฉันทา นิพพันติ ธีรา ยะถายัมปะทีโป อิตัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหนตุ อัตตา หะเวหิตัง เสยโย ยาจายัง อิตรา ปชา อัตตะทันตัสสะ โปสัสสะ นิจจัง สันตะจาริโน เนวะ เทโว นะ คันตัพโพ นะ มาโร สหพรหมุนา ชิตัง อปชิตัง กะยิลา ตถารูปัสสะชันตุโน ภาสิตะมะ ภาสิตะมิทัง เตนะ ภะคะวะตา ชะนะตา ปัสสะตา อะระหะตา สัมมาสัมพุทเทนะ เอถะ ตุมเหมา อนุสสะเวนะมา ปะระมะปะลายะมา อิติกิลายะมา ปิตกะสัมปทาเนนะมา ตักกะเหตุมา นะยะคะเหนะมา อากาปะระ ริวิตักเกนะมา ทิฏฐินิชานะขัตติยามา ปะพะรูปตายะมา สัมมโนโน คะลุ ยะถาตุเมเห อัตตะ นาวะชาเนยถะ อิเม ธัมมา อะกุสลา อิเม ธัมมา สาวัชชา อิเม ธัมมา วิญญูคะหะระหิตา อิเม ธัมมา สะมันตา สมาทินนา อหิตายะ ทุกขายะ สังวัตตันติ อัฏฐะตุมเมเห อัปปะชะเหยยะถะ ยะถาตุมเห อัตตะ นาวะชาเนยยถะ อิเม ธัมมา กุสลา อิเม ธัมมา อนวัชชา อิเม ธัมมา วิญญูปสัฏฐา อิเม ธัมมา สะมันตา สะมาทินนา หิตายะ สุขายะ สังวัตตันติ อัฏฐะตุมเมเห อุปสัมปชะ วิหะเรยยาถาติ Upanīyati jīvitamappamāyuṃ, jarūpanītassa na santi tāṇā, etaṃ bhayaṃ maraṇe pekkhamāno, puññāni kayirātha sukhāvahāni. Upanīyati jīvitamappamāyaṃ, jarūpanītassa na santi tāṇā, etaṃ bhayaṃ maraṇe pekkhamāno, lokāmisaṃ pajahe santipekkho. Yodha kāyena saṃyamo, vācāya uda cetasā, taṃ tassa petassa sukhāya hoti, yaṃ jīvamāno pakaroti puññaṃ. Dhammo have rakkhati dhammacāriṃ, dhammo suciṇṇo sukhamāvahāti. Esānisaṃso dhamme suciṇṇe, na duggatiṃ gacchati dhammacārī. Sabbe saṅkhārā aniccāti, yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe saṅkhārā dukkhāti, yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe dhammā anattāti, yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Apaṇṇakaṭṭhānameke dutiyaṃ āhu takkikā, etadaññāya medhāvī taṃ gaṇhe yadapaṇṇakaṃ. Bahuṃ ve saraṇaṃ yanti pabbatāni vanāni ca ārāmarukkhacetyāni manussā bhayatajjitā. Netaṃ kho saraṇaṃ khemaṃ, netaṃ saraṇamuttamaṃ, netaṃ saraṇamāgamma sabbadukkhā pamuccati. Yo ca buddhañca dhammañca saṅghañca saraṇaṃ gato, cattāri ariyasaccāni sammappaññāya passati, dukkhaṃ dukkhasamuppādaṃ dukkhassa ca atikkamaṃ, ariyañca a ca aṭṭhaṅgikaṃ dukkhūpasamagāminaṃ. Etaṃ kho saraṇaṃ khemaṃ, etaṃ saraṇamuttamaṃ, etaṃ saraṇamāgamma sabbadukkhā pamuccati. Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งล่วงไปแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง Yadatītaṃ pahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นเป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึงยังมาไม่ถึง Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ก็บุคคลใดเห็นแจ้งในธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. พึงทำความเพียรเสียวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล Jarādhammomhi jaraṃ anatīto. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammomhi byādhiṃ anatīto. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatīto. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะละเว้นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmi. เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นๆ สืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเถิด Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Puññassidāni katassa yānaññāni katāni me, tesañca bhāgino hontu sattānantāppamāṇakā. Ye piyā guṇavantā ca mayhaṃ mātāpiyādayo, diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā aññe majjhattaverino, sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ tebhummā catuyonikā, pañcekacatuvokārā saṃsarantā bhavābhave. Ñātaṃ ye pattidānamme anumodantu te sayaṃ, ye cimaṃ nappajānanti devā tesaṃ nivedayuṃ. ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และบุญหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้น จงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มะยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนา สัพเพสัตตาสัทธาโหนตุอเวราสุขชีวิโน เขมปทัญจะปะโปนตุเตสาสาสีชตังสุภา เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวง จงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดพระสูตรพระปริตรและพระคาถานี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนา เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ